ที่นิสิตได้เรียนถึงวิชาบุคลิกภาพในส่วนอื่นๆมาจะเห็นว่ามีความสำคัญมากมายยังพอจำความหมายได้ไหมคะ ความหมายของบุคลิกภาพมาจากคำว่า personality นะคะซึ่งมีความหมายมาจากภาษากรีกและภาษาอังกฤษนะคะโดยภาษาอังกฤษก็คือ mask หรือหน้ากากนั่นเอง นั่นหมายถึงว่าเวลาเราจะอยู่ในสถานการณ์ไหนเวลาไหน เราควรจะมีการแสดงออกที่เหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆ ที่เรารู้จักคำว่ากาลเทศะนั่นเองนะคะ ตามความหมายของบุคลิกภาพในพจนานุกรมนะคะเขาบอกว่าหมายถึงสภาพนิสัยจำเพาะคนนั่นแสดงว่าบุคลิกภาพไม่ใช่แค่การแต่งกาย การแสดงออก แต่นั่นหมายถึงลักษณะนิสัยเฉพาะของตัวเองด้วย เพราะฉะนั้นอะไรคืออัตลักษณ์ของนิสิตมหาวิทยาลัยพะเยา อยากให้ดูภาพนะคะ ว่านิสิตของเราที่เดินเข้ามาทุกคนแต่งชุดเหมือนกันหมดเลย ถ้าเดินมา 5-6 คนตรงนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่า 5-6 คนนี้คือนิสิตมหาวิทยาลัยพะเยา นะคะ เพราะนั้นอัตลักษณ์คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ความหมายของอัตลักษณ์ คุณจะเห็นว่าอัตลักษณ์หมายถึงคุณลักษณะเฉพาะตัว ลักษณะที่ไม่เหมือนใคร เพราะนั้นอัตลักษณ์ของนิสิตมหาวิทยาลัยจะเป็นยังไงนะคะ เราอยากไปรู้จังเลยนะคะ และที่สำคัญหลาย ๆ อัตลักษณ์รวมกันนะคะมารวมกันเป็นหนึ่งเดียวเรียกว่าเอกลักษณ์ มันเป็นยังไงสองอันนี้ระหว่างอัตลักษณ์กับเอกลักษณ์ ซึ่งบทเรียนนี้เราจะได้เรียนรู้กันว่าอัตลักษณ์ของนิสิตมหาวิทยาลัยมีอะไรบ้างสำหรับอัตลักษณ์นิสิตมหาวิทยาลัยพะเยาจะมีอยู่ 3 ภาพ ภาพแรกนะคะคือสุนทรียภาพค่ะ นั่นหมายถึงว่าจะเป็นผู้ที่มีความซาบซึ้งในศิลปะวัฒนธรรม ธรรมชาติ หรือตลอดจนคุณค่าในวิชาชีพของตัวเอง อันที่ 2 สุขภาพ เป็นผู้ที่มีสุขนิสัยและสุขภาพที่ดีนะคะ ก็คือทั้งกายและใจ ภาพที่3ค่ะบุคลิกภาพ เป็นผู้ที่มีความสุภาพอ่อนน้อม ตามลักษณะของเอกลักษณ์ไทย แต่ที่สำคัญที่สุดของมหาวิทยาลัยพะเยาจะต้องมีจิตสาธารณะหรือความรับผิดชอบต่อสังคมนะคะ เพราะฉะนั้นบุคลิกภาพของมหาวิทยาลัยจะมีอยู่ 3 ภาพ ด้วยกันอยากให้นิสิตได้นะคะ ได้เรียนรู้สร้างสมในส่วนของอัตลักษณ์นิสิตมหาวิทยาลัยพะเยานั้นน่ะเราจะเรียนรู้ผ่านกิจกรรมพัฒนานิสิต ซึ่งกิจกรรมต่างๆ เหล่านี้สามารถเรียนรู้จากห้องเรียนและก็นอกห้องเรียนด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนใหญ่วันนี้อาจารย์จะพูดถึงกิจกรรมเสริมหลักสูตร เป็นกิจกรรมนอกห้องเรียนที่เราได้เข้ามาตั้งแต่เราเป็นนักเรียนชั้นปี 1 จนกระทั่งจบการศึกษา เราจะผ่านกิจกรรมอะไรบ้าง แล้วแต่ละกิจกรรมนั้นได้สร้างสมอัตลักษณ์ความเป็นนิสิตของมหาวิทยาลัยอย่างไรบ้าง อาจารย์ขอเริ่มภาพแรกนะคะ กิจกรรมพัฒนานิสิตอัตลักษณ์นิสิตมหาวิทยาลัยพะเยาด้านสุนทรียภาพนะคะ ก็จะพัฒนาให้นิสิตเป็นผู้ที่มีความซาบซึ้งในคุณค่าของศิลปะวัฒนธรรมธรรมชาติ และก็คุณค่าในวิชาชีพของตัวเองค่ะ อย่างที่นิสิตได้ผ่านกิจกรรมต่างๆ ของมหาวิทยาลัยตั้งแต่ชั้นปี 1นะคะ ยังจำได้ไหมว่าเราทำอะไรกันบ้าง ตั้งแต่ การเดินขึ้นมหาวิทยาลัยไหว้ครูนะคะบวงสรวงต่างๆยังจำภาพได้ไหมคะอย่างแรกก็คือในส่วนของที่เข้ามาเราก็จะเดินขึ้นมหาวิทยาลัยด้วยกิจกรรมเวียงเราจะมีความสนุกสนานกับเพื่อนๆต่างคณะวิชาแต่สิ่งหนึ่งที่ทุกเวียงแสดงออกก็คือการแต่งกายด้วยชุดเวียงแล้วก็ทำเครื่องสักการะและการแสดงของแต่ละเวียงซึ่งก็จะมีลักษณะที่อัตลักษณ์ของแต่ละเวียงที่ต่างกันแต่ความร่วมมือร่วมใจกันก็คือการสมัครสมานสามัคคีในการทำกิจกรรม กิจกรรมต่อมาก็คือตักบาตรน้องใหม่นะคะแต่ละปีก็จะมีการตักบาตรตามจำนวนของเขาเรียกว่า สัญลักษณ์เนาะอัตลักษณ์อันนึงของมหาวิทยาลัยพะเยาก็คือการที่จะปลูกฝังทางด้านคุณธรรมจริยธรรมให้แล้วก็เลือกที่จะตักบาตรน้องใหม่หรือปีไหนที่เราไม่ได้ตักบาตรน้องใหม่เราก็จะมีการทำบุญนะคะทำบุญเพื่ออุทิศไปยังส่วนกุศลไปยังผู้ที่มีพวกคุณให้กับเรานะคะหรือกิจกรรมอื่นๆได้ต่อมาก็คือกิจกรรมที่เรียนรู้กับชุมชนอย่างหนึ่งของมหาวิทยาลัยพะเยามหาวิทยาลัยของเรานะคะเป็นมหาวิทยาลัยในการ เขาเรียกว่าพัฒนาเชิงพื้นที่ทุกกิจกรรมหรือทุกภารกิจของมหาวิทยาลัยก็จะลงพื้นที่นะคะในการที่จะมีการแลกเปลี่ยนความรู้ต่างๆกับชุมชนกิจกรรมพัฒนานิสิตก็เช่นเดียวกันค่ะกิจกรรมเวียงก็ไปพัฒนาชุมชนซึ่งแต่ละเวียงก็จะลงพื้นที่อย่างเช่นถ้าใครอยู่เวียงบัวก็จะไปเรียนรู้เรื่องแหล่งเตาเผาเวียงเชียงแรงเรื่องชาติพันธุ์นะคะซึ่งในจังหวัดพะเยามีชาติพันธุ์ที่หลากหลายก็อย่างเช่นไทยลื้อเป็นต้นนะคะนอกจากนั้นทางด้านสุริยภาพก็จะสะท้อนถึงวิชาชีพของตัวเองไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ การกิจกรรมในการพัฒนานิสิตที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนหรือว่ากิจกรรมอื่นๆที่จะสะท้อนออกมาทุกคนก็จะแสดงภาพออกมาว่าตัวเองมีลักษณะเป็นลักษณะเฉพาะอย่างเช่นเกษตรคณะเกษตรศาสตร์ก็จะลงพื้นที่ในการปลูกข้าวร่วมกับชาวบ้านนะวิศวะก็จะไปช่วยชุมชนในการก่อสร้างนิติศาสตร์ก็จะไปช่วยในส่วนของชุมชนในการแก้ไขปัญหาซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะเป็นลักษณะอัตลักษณ์เฉพาะที่ผ่านกิจกรรมพัฒนานิสิตทั้งด้านที่เป็นเสริมหลักสูตรและก็กิจกรรมในห้องเรียน ภาพต่อมาที่จะเป็นอัตลักษณ์ของนิสิตที่ผ่านกิจกรรมของเราคือด้านสุขภาพ ในส่วนของสุขภาพมีทั้งกายและใจในส่วนของสุขภาพกายเราก็จะมีกิจกรรมที่เรียกว่ากิจมหกรรมกีฬานะคะหรือว่ากีฬาในส่วนของแต่ละคณะที่มีการแลกเปลี่ยนหรือว่ามีการมาแข่งกีฬาร่วมกันแสดงถึงสะท้อนถึงความเป็นผู้ที่มีสุขภาพดีถ้าใครไม่เล่นกีฬาก็จะเป็นกองเชียร์ใช่ไหมคะก็จะมีสแตนเชียร์ทุกคนก็จะมีความสามัคคีกันเหล่านี้จะต้องใช้ร่างกายที่แข็งแรงและก็จิตใจที่ร่าเริงถึงจะทำกิจกรรมเหล่านี้ได้อันต่อมาที่เป็นภาพที่เกี่ยวข้องกับบุคลิกภาพที่แสดงถึงความเป็นอ่อนน้อมความเป็นไทยหรือ Thainess ของนิสิตมหาวิทยาลัยพะเยาอย่างเช่นพฤติกรรมทางด้านคุณธรรมจริยธรรมที่พึงประสงค์นะคะจริงๆแล้วบุคลิกภาพสามารถแตกย่อยออกเป็นสามสิ่งด้วยกันนะคะก็คือซื่อสัตย์มีวินัยใจอาสา ซื่อสัตย์หมายถึงว่าเราจะต้องซื่อสัตย์กับตัวเอง ซื่อสัตย์ต่อคนอื่น ซื่อสัตย์ต่อสังคมนะคะมีวินัยเข้าเรียนนะคะเข้าทำกิจกรรมไม่โกงข้อสอบอะไรต่างๆเหล่านี้ก็คือลักษณะเฉพาะ แต่ความมีใจอาสาคือสิ่งที่สำคัญเลยจำได้ไหมตอนที่เราเข้ามามหาวิทยาลัยครั้งแรก เรามาในมหาวิทยาลัยแห่งนี้กว้างใหญ่ไพศาลเราไม่เจอใครเลย แต่เรามีรุ่นพี่ที่จะอาสาดูแลพวกเราช่วยขนของช่วยบอกทางเราว่าจะไปที่ไหน แค่นี้ค่ะก็ใจอาสาละ นอกนั้นกิจกรรมต่อมาที่ถูกพัฒนา ใครชอบชมรมอนุรักษ์ธรรมชาติ ชมรมกระดานดำที่ออกค่ายไปช่วยอาสา อันนี้คือสิ่งสำคัญ สิ่งสำคัญที่สุดในการ เข้ากับชมรมหรือว่ามีการจิตอาสาเนี่ยเป็นการแบ่งปัน ซึ่งเป็นลักษณะของ ลักษณะบัณฑิตที่พึงประสงค์ที่เหมาะสมและก็คนไทยในศตวรรษที่ 21 นี้จะต้องมีเป็นอย่างแรก สังคมเราจะอยู่ได้เพราะคนมีจิตเอื้อเฟื้อที่ต่อกันนะคะดังนั้นอันนี้คือ 3 ภาพที่จะสะท้อนถึงความเป็นอัตลักษณ์ของนิสิตมหาวิทยาลัยพะเยา นั่นอาจารย์อยากเห็นว่านิสิตทุกคณะทุกวิทยาลัยของมหาวิทยาลัยที่มี power จะแสดง power แล้วไปสร้างโดย สร้าง empowerment หรือว่าความเข้มแข็งให้กับชุมชนได้อย่างไร อยากให้ทุกคนแสดงออกมาแล้วถ่ายทอดออกมาโดยอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยพะเยาทั้ง 3 ภาพ สุนทรียภาพ สุขภาพ บุคลิกภาพ และแสดงถึงความเข้มแข็งให้ทุกคนเห็นว่าเราเป็นบัณฑิตที่เหมาะสมในการพัฒนา ชุมชน ด้วยปัญญาเพื่อความเข้มแข็งของชุมชน หรือปณิธานของมหาวิทยาลัยของเรานั่นเองค่ะ อาจารย์ฝากไว้ในส่วนของ part ของอัตลักษณ์นิสิตมหาวิทยาลัยพะเยา สวัสดีค่ะ